จะ Skype เข้ามาก็ได้นะครับ ตอนนี้เราเปิดช่องทางใหม่นะครับ โดยใช้โซเชียลมีเดียมาช่วย เช่น ไลน์ Facebook แล้วก็ Skype นะครับ เราใช้สามตัวนี้เข้ามาช่วยในการให้บริการได้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยขี้เกียจมาวันนี้ตื่นสายไม่อยากมารถติดนะครับ ก็สามารถ Skype เข้ามาได้นะครับ หรือจะ ไลน์ เข้ามาก็ได้นะครับ ทำไมถึงใช้ Skype นะครับ เพราะว่า Skype เนี่ยฟรี นะครับ สามารถใช้ได้เลยฟรี อย่างเช่นถ้าใครมี Windows แปดอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมี Skype มาให้เลย นะครับ สามารถใช้ได้เลย Skype เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ จะคล้ายๆกับ ไลน์ นะครับ แต่ว่า แล้วทำไมถึงไม่ใช้ ไลน์ ล่ะ Skype เนี่ยมีความเสถียรเรื่องของการวิดีโอคอลมากกว่า ไลน์ นะครับ เราเลยเลือกตัว Skype เข้ามาใช้นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้กับ Skype นะครับ จะมี พี ซี โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ใช้ได้หมดเลยนะครับ ใช้กับ Windows ก็ได้นะครับ Apple ก็ได้ Windows Phone Android ได้หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ไอ ดี นะครับ ของทาง OSEC นะครับ ไลน์ ก็เป็น ไอ ดี ตัวนี้เหมือนกัน นะครับ Skype ก็เป็น ไอ ดี ตัวนี้เหมือนกัน ditp dot osec นะครับ แล้วก็ Facebook อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือ ไอ ดี เดียวกัน นะครับ
ก็เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่น้องเขาบอกครับ Skype ตรงนี้มันเป็นเหมือนซอฟต์แวร์โปรแกรมตัวหนึ่งเหมือนเวลาเราเล่นไลน์เงี้ยครับ เราก็ต้องต้องลงตอนเราได้มือถือใหม่ๆใช่ไหมครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Market สมมุติเป็น Android นะครับ เข้าไปที่ Market แล้วก็พิมพ์ search คำว่า ไลน์ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมติดตั้งลงบนเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าจะใครจะใช้ ไลน์ ก็ต้องอสมัครใช่ไหมครับ มีอีเมลในการสมัครนะครับ Skype ก็เหมือนกันนะครับ Skype ก็จะเป็น ระบบการสื่อสาร โปรแกรมการสื่อสารนะครับ เขาจะไปยังฝั่ง Microsoft เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครใช้ Windows Phone นะครับ ใครใช้โน้ตบุ๊กที่เป็น Windows แปด ขึ้นไป เขาจะมีโปรแกรม Skype เข้ามาในเครื่องให้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดใช้ iPhone ใช้ Android นะครับ ก็เข้าไปที่ Market นะครับสำหรับ Android แล้วเข้าไปที่ เดี๋ยวนะ iPhone iOS เขาเรียกอะไรนะ ที่เป็นที่เป็นดาวน์โหลด โอ้ผมจำชื่อไม่ได้ ผมเป็นสาวก Android ซะด้วยดิ
อะไรนะ
App Store อ่า
อ๋อ App Store
ลองผมลองเล่นๆว่าจะมีใครสนใจผมบ้างหรือเปล่า นะครับเข้าไปที่ App Store แล้ว search เลย Skype นะครับเนี่ยพิมพ์คำว่าคำนี้ เขาก็จะเจอโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็ดาวน์โหลดเลย แล้วก็ติดตั้งเลย ผมแนะนำนะครับ ตอนนี้ใครที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น iPhone ไม่ว่าจะเป็น Android นะครับ เข้าไปที่ Market นะครับ หรือ App Store ดาวน์โหลดติดตั้ง เพราะตัวนี้ฟรีครับ ดาวน์โหลดฟรีใช่ไหมน้องมาร์ค
ฟรีครับ ฟรีหมดเลย
อ่าดาวน์โหลดฟรี ดาวน์โหลดมาไว้ใช้ก่อนเลยครับ ก่อนที่น้องมาร์คจะอธิบายในประเด็นต่อไป
ครับสามารถใช้กับบริษัทก็ได้นะครับ
นะครับ
เพราะว่ามันฟรี โอเคอันนี้จะเป็นที่อยู่ของศูนย์บริการของเรานะครับ ส่วนนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ของ ไลน์ ของเรานะครับ สามารถ add ได้เลยนะครับ ถ้าใคร มีแอป ไลน์ ในมือถือนะครับ เปิด คิว อาร์ Coder แล้วก็ สแกนได้เลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวลองลองเดี๋ยวขออนุญาต back กลับไปที่ฉากที่แป๊บหนึ่งครับ หลายๆท่านอาจจะพิมพ์ Skype ยังไม่ไม่ไม่ถูกอาจจะค้นหาไม่เจอนะครับ พิมพ์ S K Y P E เนี่ยครับ พอไปแล้วปุ๊บเขาจะเจอเป็นไอคอนตัวนี้ กดและติดตั้งได้เลย
เมื่อกี้เห็นมีพี่ๆบางคนมีมีโปรแกรม Skype แล้วนี่ครับ บางท่านใช้แล้ว
อ่าบางท่านใช้แล้วสำหรับยังไม่ใช้นะครับ
นะครับ
อ่า โอเค
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับสักครู่นะครับ
อ๋อ ครับ สัญญาณ <laughs> สัญญาณไม่ค่อยถึง อ๋อ ครับ อ่าเอาเป็นว่า อ่าเท่าที่ใช้งานได้เนาะ <laughs> โอเค อันนี้น้องมาร์คจะเข้าโปรแกรมการใช้งานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ